สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้แอดมินมีตำลาวนะคะสองทุ่มครึ่งนะคะ มาแบ่งปันมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะสองทุ่มสามสิบนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปริมโขงกันนะคะท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ วันนี้นะคะแอดมินมีตำลาวมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะสามตัวเน้นสองตัวเน้นสามตัวรองสองตัวรองแล้วก็แอดแปลงให้เรียบร้อยนะคะ วินให้เรียบร้อยนะคะท่านผู้ท่านผู้ชมคะถ้าอยู่ในห้าตัวที่แอดให้ไปยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะ เนาะ ท่านผู้ชมคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะอากาศไม่ค่อยหนาวมากแล้วนะคะท่านผู้ชม ก็ดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะคะเนาะ แอดก็ ไม่ เสียงไม่ค่อยโอเคนะคะเพราะว่ายังเจ็บคออยู่นะคะท่านผู้ชมแต่ก็ดีขึ้นนะคะเนาะ ว่าอยากจะเอาแนวทางนะคะตำลาว มาฝากท่านผู้ชม ฝาก เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะวันนี้นะคะดูให้จบคลิปนะคะใครที่ดูจบคลิปแอดเชื่อว่ามีโชคแน่นอนนะคะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะคะมีเข้ามีหลุดก็อย่าทิ้งกันไปไหนนะคะอยู่เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะแอดจะหาตัวเลขดีๆเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตำไทยก็แตกสองตัวสามตัวนะคะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะแต่วันนี้นะคะตำลาวนะคะท่านผู้ชมตำลาววันนี้นะคะ แอด กลัวว่าจะแตกสี่ตัวนะคะท่านผู้ชม ไม่ อ่า สองทุ่มครึ่งนะคะ อีกไม่นานนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้แหละค่ะเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ระวังแตกสี่ตัวนะคะท่านผู้ชมถ้าแตกสี่ตัวสามตัวสองตัว ยังไงก็ต้องแตกเหมือนเดิมเหมือนกันใช่ไหมคะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะแนวทางที่แอดให้ในวันนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะใครชอบก็จัดไปได้เลยนะคะ ใคร ชอบก็จัดชุดไหนก็ จัดไปได้เลยค่ะส่วนใครที่งบน้อยจัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะส่วนชุดรองนะคะใครชอบก็จัดไปได้เช่นกันนะคะระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมเนาะวันนี้นะคะไม่รู้นะคะแอดมีความมั่นใจ อ่ะตัวเองนะคะว่า อยากจะให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันนะคะเรามาดูกันเลยนะคะ ตำลาวนัวๆนะคะเจ็ดหนึ่งหกเก้าสอง เจ็ดหนึ่งหกเก้าสอง ห้าตัวนี้นะคะถ้ามาในห้าตัวนี้แอดวินให้แล้วนะคะท่านผู้ชมยังไงก็ไม่หลุดแน่นอนนะคะตามนี้เลยนะคะงบน้อยจัดชุดเน้นไปได้เลยนะคะ ตัวเลขนะคะแอดอยากจะให้มีโชคมีลาภกันนะคะ แล้วก็วันนี้เป็นวันจันทร์สดใสด้วยนะคะ ไม่แน่นะคะ วันนี้นะคะ ใครตามนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูชุดรองกันนะคะท่านผู้ชมว่ามีตัวไหนบ้างนะคะ ชุดรองนะคะแอดแปลงให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสามตัวสองตัวแล้วก็ระวังเบิ้ลระวังหามเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมแนวทางนะคะ มีไม่เยอะนะคะ มีชุดเน้นแล้วก็ชุดรองนะคะ ใครชอบชุดไหนก็จัดไปได้เลยนะคะ เนาะเดี๋ยวสองทุ่มครึ่งเราจะมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ ช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ จะเดินทางไปไหนมาไหนคน อ่าเป็นหวัดเป็นไข้เยอะมากเลยนะคะ เพื่อนๆแอดก็เป็นหลายคนนะคะ เพื่อนๆร่วมงานกันนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ แนวทางตำลาวนะคะท่านผู้ชมในวันนี้นะคะ แอดก็มีแนวทางสามตัวเน้นสองตัวเน้นสามตัวรองสองตัวรอง มาฝากท่านผู้ชมเพียงเท่านี้นะคะ ขออวยพรให้ เอฟ ซี ของสแบงบ้านนาทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆมันๆทุกคนเลยนะคะ ขอให้โชคดีตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ